หาเทพดีโดแนะนำ ผู้ใหญ่บ้าน โมเก่าความลูกบ้าน บังไฟพร้อมคนพร้อมขอให้งานมหาเทพดีโดจงโชคดี3 2 1ไป ตึงแล้ว
เมื่อบ้านแล้วค่ะเมื่อบ้านแล้วคุณละบ้านนาโพหมู่3หุ่นเด้อ
งาม อ่อนแอ แก่เหลือเกิน
บ่แม่นสิคืออยู่บ่ผู้ใหญ่บ้านหมู่8หมู่เฮา
ชนหาง
ตุกกับพออุทุมพรมาล่ะ
นะครับแบบนี้ พุทธเลยนะครับ พุทธแล้วก็หัวเดินเลยนะครับ เสียดาย
โรงเรียนเท่าไหร่พอ
โอ
ผู้ใหญ่บ้านห้มู่เก้า
เสียดายนะครับ ดูแลเรื่องประกันในคนในเด้อนะครับตั้งคุณพ่อพยาบาลนะครับจะเป่ามวลเลยเด้อนะครับต้องเรื่องประกันเที่ยให้คนนั้นเรียบร้อยนะครับ
ขอได้ 200 แล้วล่ะเด้อ เป็น จัดไป เอาลงตรง
ให้ผมปล่อยผมไปแล้วกันนะครับท่าน เสียดายนะครับ การเดินทางไปพอถึงดวงดาวองศาขับงามนะครับ
พี่น้องที่มาชมงานประเพณีบุญบั้งไฟ ขอโทษขออภัยเนาะลัง
ว่าหาลังเทือบังไฟมันลำดาบหามันมีปัญหาอันตรายนะครับ เอาหัวฉี่ลงทั้งกี่ดินเลยบาดนี้ ไปทั้งเขาออดหลอด มหาเทพจีโดเหนือป่าขาวเป็นแพร่ไล่พังสองว่าโดยประมาณหัวด้านซ้ายหางด้านขวานะครับใส่หัวเป็นตัวเดินในจังหวะนี้นะครับ
ดาวแล้วลูกเอ้ย
เรากับแคบมันไปเพราะถึงดวงดาวนี่เหนือปลายไม้ต้นนี่ไปสองคำว่านี่
อู้ราคา290เปอร์เซ็นต์บั้งไฟขึ้นดีๆนะ
โอ้ยลำบากนะครับ
ลำดาบซ้ำแต่ของไปเล่นบาท
นี่เห็นว่าหนังปลาดำ
หลุดตากวานมาซื้ออีกเนาะ
ปลาดำ <laughs> ราคาเสียที่สำหรับงานมหาเทพสีโดของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่เก่านะครับ ทำดีที่สุดแล้วนะครับให้กำลังใจในบังต่อไป บังไฟเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานวันที่19บ่เหรอ วันที่19ขอแก้มือไหมมหาเทพดีโดนะครับ
ท่านเวลาตุเพื่อนว่า
เชิญรับประทาน
ขออนุญาตเพื่อนว่าอย่าประกาศว่าหมู่เก้า